การเกษตรกับว่าแม่นเรื่องรู้บันไดถ้าเฮาใจเฮามากยิ่งอีหลีแล้วอีหยังก็เกินความสามารถเฮาไปบ่ได้ครับให้แต่เฮามีความมุ่งมั่นความขยันนะครับสู้อดทนไว้ครับสักมื้อหนึงตัวเป็นของเฮาเองนะครับแต่ว่าพวกนี้เราจะมองผลระยะ เจ็ดแปด เดือนหรือปีหนึ่งเราต้องมองผลระยะเป็นปีสองปีสามปีนะครับถึงสิเห็นผลครับ
ผมว่ามันรู้สึกว่าม่วนสนุก แล้วก็ได้ความรู้หลายๆ ใหม่ๆอย่างเผาถ่านจั่งซี้ผมก็เพิ่งเคยมาเผาจั่งซี้ครับผมก็รู้สึกว่ามันม่วนอยู่ครับ เกษตรยุคนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดครับ มันบ่คือสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นรุ่นใหม่เขาก็เริ่มเฮ็ด เป็นวัยรุ่นยุคใหม่ใจต้องสู้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับผมครับต้นทุ่งกุลาครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับผมสิพามาเบิ่งการทำไร่นาสวนผสมในพื้นที่แปดไร่สองงานนะครับของคุณพ่อวรรณนะครับเดี๋ยวเข้าไปพบกับพลได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมพ่อวรรณ ศิลป์ประสิทธิ์ครับหรือว่าชื่อจริงกะสุริวรรณ ศิลป์ประสิทธิ์ครับครับมาเฮ็ดไร่นาสวนผสมอยู่นี่ครับขึ้นอยู่ที่บ้านนะครับ เขตนี้เขาเอิ้นบ้านหนองแพ่งนะครับตำบลผักไหมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับครับตอนนี้จะพาชมสวนครับว่ามีอย่างแนะนำได้หน้าสวนผสมครับสินำเสนอในมื้อนี้ครับ
พ่อครับเฮ็ดมองนี่พ่อเฮ็ดมาดนปานใดหรอครับ
ก็เห็นมาประมาณแปด แปดเดือนแล้วครับประมาณแปดเดือนครับ
เฮ็ดได้แปดเดือน
ครับ
ป๊าดเฮ็ดได้ปานนี้นะ
ครับ
พ่อไปยังไงมาอย่างไรครับเฮ็ดงานอาชีพเก่าก่อนแต่เก่านะครับ
อ๋อแท้แรกผมอยู่ชลบุรีครับเป็นคนชลบุรีแหละคือย้ายไปอยู่ชลบุรี ก็เลยพอดีเกษียณมาก็เลยกลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านก็เลยเบิ่ง YouTube ของอาจารย์ต้นทุ่งกุลาเนี่ยก็เลยติดใจในผลงานที่เบิ่งการเกษตรกับผมก็บ่เคยเกษตรแต่ว่าใจมีใจรักก็เลยเห็นเบิ่งของอาจารย์ไว้ๆเขาก็เลยเลยติดใจก็เลย มาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับก็เลยเฮ็ดแต่ก็เบิ่งก็เบิ่งเขาท่าดีก็เลยพอเกษียณมาก็เลยมาจับไร่นาสวนผสมมันนี่ครับ
แต่กี้มองนี่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ยังไงครับบอกให้ฟังหนะครับ
เป็นปลาครับเป็นปลาครับหกหกคือจังแบบแบบแบบสี่นะครับแบบแบบสี่เลยนี่ครับหกเป็นสี่ครับ
ครับ
หก มากับมาลือพื้นไม้ไปเลยครับพื้นไม้เบิดเลยเฮ็ดไม้เบิดเลยครับ
โอ้ พื้นที่นี่บอกพื้นที่จักหน่อยหนึงครับพ่อ
พื้นที่ทั้งบนอ่ะแปดไร่สองงานครับนี่เป็นคลองสายไก่ครับเป็นคลองสายไก่ครับ มีการเลี้ยงปลาครับมีปลาอยู่เป็นบางส่วนแหละคลองสีหญ้าไปหอยฝุ่นครับคลองเป็นคลองพุดขึ้นเองครับ ก็มีหอยมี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 หอยเป็นบางส่วนครับที่เลี้ยงไว้อยู่นี่ก็มีอยู่แต่ว่าถือว่าบ่หลายกับเพราะเพราะได้ใส่กินได้ใส่ครับ
ข้างๆกับปลูกตะไคร้เนาะพ่อ
ครับข้างๆปูตะไคร่ในริมถนนไว้ครับเพื่อที่ให้ได้ชุ่มชื้นกับน้ำน้ำเพราะว่าคลองนี้เป็นคลองสายไกลที่มีน้ำแล้วก็ถนนนี่ก็เพื่อที่ได้มองอะไรให้กั้นพื้นถนนมันมันสุดเลยครับ
พ่อครับพ่อบอกพี่น้องเฮาในว่าข้องใส่ไก่มันดียังไงครับ
มันดีคือการบริหารน้ำครับน้ำถ้าเขามีอยู่จุดเดียวการบริหารต่างๆพวกนี้มันจะไปลำบากครับเขามีไปคลองแสไกลแล้วการเสียน้ำไปหดสิ่งของหดพืชพันธุ์ธัญญาหารในพวกนี้มันสิง่ายขึ้นนะครับมันมันก็สิสบายกว่ากันแล้วก็ เป็นการที่ว่ากระจายความชุ่มชื้นไปสู่พื้นดินหลายๆส่วนนะครับอันนี้คือบ่อบ่อปลาดุกครับอันนี้บ่อปลานุกกับบ่อปลากดร่วมกันไว้นะครับ อย่างละสองร้อยโตครับอยู่นี่ครับบ่อถัดไปเป็นปลานิ่นครับปลานิ่นแปลงเพศนะครับสั่งเข้ามาอยู่นี่อยู่สองร้อยโตเพื่อนครับสั่งมา ลองเลี้ยงในกระชังสองร้อยโตกันครับ แล้วก็ต่อไปกระชังที่สามคือเป็นปลาทับทิมครับ
ปลาทับทิมปลาทับทิมเสียนชัดกว่าหมูนะพ่อ
ครับ ครับปลาทับทิมมันเป็นสีแดงมันสีมองมองมองเห็นนะมันสีชัดเจนนะครับ
พ่อครับพอลงไว้ในกระชังนี่ขอโทษนะครับยางละเท่าไหร่ครับ
ครับ ไอ้นั่นยางละสองร้อยโตครับ นะครับมันก็มีแน่มันก็บอถึงว่าถือถือว่าสองร้อยเต็มเพราะว่าไม่ไม่ตายไม่ยังแน่ขึ้นขึ้นนะครับปลาปลานิ่นเนี่ยก็สองร้อยโตคือกันนะครับทับทิมเนี่ยก็สองร้อยสองร้อยโตคือกันครับ
โอ้ ทับทิมนี่ก็สองร้อยโตนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ แต่ส่วนอยู่ในบ่อใหญ่นี่เป็นปลาไอ้นิ่นไอ้ยิรดาครับของไอ้โครงการของพระเทพเขามาแจกให้พี่น้องประชาชนได้เลี้ยง กินกันนะเครื่องชีนะครับ
มีจักโตครับพ่อพ่อปล่อยหลายป่ะครับ
อยู่นี่เอามาใหม่ๆไปขอเขามากะบ่มีทุนขอเขามาได้ประมาณสักห้าสิบโตก็มาเลี้ยงไว้กะแพร่พันธุ์แพร่ลูกออกมากะตอนนี้อยู่ประมาณ ที่ว่าประมาณ สองพัน โตได้ครับอยู่นี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับอยู่นี่ประมาณ สองพัน โต ครับ
เอาบัดนี้พ่อให้อาหารให้อย่างมันกินจังไหนครับนี่
ให้อาหารกับซื้อหัวอาหารมาให้มันกินครับหัวอาหารของเป็นหัวอาหารปลาดุกครับแล้วก็มี การที่ว่าลดต้นทุนเนี่ยก็มีเอา แหน มาให้กินแน่แล้วก็มีผักตบแล้วก็ผักบุ้งมาที่ให้เขาเป็นอาหารเสริมต่อไปนะครับเพื่อที่ลดต้นทุนในการผลิตพวกอาหารพวกนี้ครับในการซื้อครับ
พออาหารต่างๆเขาก็ต้องมีการลดต้นทุนเนาะ
ครับลดต้นทุนครับ
พ่อครับขอข้อมูลบ่อนะครับกว้างยาวเลิกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อบ่อนี่ครับกว้าง ยาวเอาก่อนครับยาวยี่สิบห้าเมตรครับ กว้าง สิบห้าเมตรครับ
ทางเลิกนะครับบัดท่านนี่ครับ
เลิกสามเมตรครับ
พ่อครับได้ยินข่าวว่าเลี้ยงงัวนำเนาะ
ครับเลี้ยงงัวนะครับ
แต่ว่างัวบัดท่านได้เอาออกมาหรือยังไงครับ
ครับงัวตอนนี้อยู่ในบ้านอยู่พื้นที่มันยังบ่ได้ก็เลยเอาไว้อยู่ตอนนี้มันติดในช่วงของ lumpy skin น้ำก็เลยกะบ่ท่านจากอันนั้นไปได้ก็เลยเอาไว้อยู่ที่บ้านก่อนนี้เสียเอาทยอยออกมาครับงัวมีอยู่ประมาณสิบกว่าโตครับ
อืมครับแต่ว่าพ่อก็มีการเตรียมอาหารเตรียมอย่างไว้ให้งัว
ครับเตรียมไว้อยู่ครับครับ
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งแปลงปลูกหญ้านะครับ
ครับครับครับจะมีการผลิตพวกอาหาร ผลิตอาหารไว้ให้วัวสิแหละครับก็คือมาปลูกหญ้านะครับ วัวกับไรหน้าสวนผสมไปน้ำนะครับนี่ก็คือคือคือแปลงหญ้านะครับ ทั้งสองด้านนะครับพื้นที่ปลูกหญ้าอยู่ประมาณสัก สามไร่แหละครับประมาณนั้นนะครับฝั่งนี้ก็มี เป็นสวนปลาปลูกต้นย่างหน้าไปครับปลูกได้อยู่ประมาณสัก หกหกเดือนนะครับอยู่นี่ประมาณหกเดือน
โอ้ตัวนี้เป็น โครงการระยะยาวนะครับเนาะเขาปลูกไม้ยืนต้นไปนำ
ครับโครงการระยะยาวครับครับ ครับแซมกับหญ้าหวานไปน้ำครับหญ้าสิมีอยู่สามชนิดมีหญ้าหวานแล้วก็มีเนเปียแล้วก็หญ้ากินนี่ครับสามอย่าง ที่ปลูกไว้ตอนนี้ ก็มีปลูกต้นกล้วยไว้ไปแซมแซมในคลองใส่ไก่เพื่อที่จะ เป็นการมาใหม่ให้ต่ออายุได้กินได้หยังไปครับปลูกเพื่อกินอยู่ตอนนี้ครับนี่บ่อแหนแดงของที่เลี้ยงไว้นะครับมีอยู่ทั้งหมดสามบ่อครับจะมีบ่อเล็กคือบ่อหุ่นนะครับกำลังสิเติมใหม่ครับแต่ขายไปแล้วตอนนี้ก็เริ่มเริ่มสีเพาะเชื้อใหม่มันก็เลยยังหน่อยอยู่ครับแต่ก่อนนี่หลายก็มีลูกค้าลูกหยังมาเอาก็หลายคนอยู่ครับมาสั่งจองเอาก็มีก็ขายไปก็ได้หลายอยู่ครับอันนี้ก็สามารถไปเลี้ยงปลานะครับให้ปลาให้ไก่ให้เป็ด ไปผสมกับอาหารให้กินได้คือกันครับผมก็เอาให้กินคือกันครับเอาให้ปลาให้ไก่กินคือกันครับ
อันนี้ก็เป็นไก่พื้นบ้านเนาะพ่อ
ครับไก่พื้นบ้านครับ
ไก่ยักษ์โตครับ
ไก่ทั้งนี้มีทั้งหมดยี่สิบตัวครับ
โอ้
ไก่พื้นบ้านของเขาเอามาเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะครับน้ำช่วงสถานการณ์โควิดจังซี่ก็เลี้ยงพ่อได้อยู่ได้กินไปครับ ครับ
พ่อได้กิน
ครับ
เนื้อกินหยังได้ต้มกินเนาะครับเนาะ
ครับก็พ่ออยู่ได้ครับผู้นี้แหละเพราะว่าท่านหนีโควิดมาเขาก็มาอยู่จังซี่ก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บ่ต้องไปหาเสือหาสักเดือนสองเดือนก็พออยู่ได้ครับอันนี้ก็เป็นไอ้พวกไอ้ พืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้ปลูกไว้ก็พวกมีกล้วยนะครับแล้วก็มีมะเขือบักแข้งอย่างนี้ครับอันนี้เริ่มขยายไปก็มีทุเรียนนะครับบักพร้าวน้ำหอม ที่ปลูกไว้กินพวกไม้ผลนะครับมูนี่ก็พอได้ กินอยู่นะครับก็ปลูกก็เอาหญ้ากั้นพังไว้ด้านข้างเป็นหญ้าหวานนะครับ
อันนั้นพ่อเฮ็ดหยังครับนั่นคือ
อ๋อท่านนั้นเป็นน้ำส้มควันไม้ครับน้ำส้มควันไม้ครับ
พ่อเฮ็ดเองบ่ครับ
ครับเป็นของลูกชายครับเป็นของลูกชายเขาเฮ็ดมานะครับเขาเฮ็ดมาให้ครับคือ
อ๋อ
ได้มานะครับ ได้เฮ็ดเพื่อในการเกษตรของเจ้าของเองนี่แหละนะครับ ที่ได้มาครับเชิญมาทางนี้ครับ
โอ้โอ้ดีดีพ่อ
ครับ
บรรยากาศแบบโบราณบ้านเฮาเนาะพี่น้องสีอิจฉาเด้อันนี้
ครับ
สะพานหยังบ่ครับนี่
อ๋อสะพานไม้ยางขามคลองครับ
<laughs> สะพานปีกไม้เนาะครับ
มัน ครับสะพานปีกไม้ครับแบบโบราณครับ
แบบโบราณเอาพ่อย่างไปครับผมจะย่างไปนั่น
ครับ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 
โอ้ สุดยอดครับเบิ่งครับพี่น้องครับ สะพานปีกไม้ อ๋อนี่บอกลูกไส้พ่อ
ครับครับอย่างลูกชายครับลูกชายเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ครับ
เอาน้องครับขออนุญาตครับ
ครับผมครับสวัสดีครั้บผมผมชื่อเอรัฐพงศ์ศรีประสิทธิ์เด้อครับเป็นลูกพ่อวรรณครับผม
โอ โอ้โหลูกไส้ตัวดิ
ครับ แม่นครับผม
อายุได้จักปีแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็กำลังสิเข้ายี่สิบห้าครับ
โอ้อันนี้น้องเอนะครับน้องเอเฮ็ดอีหยังครับ
อ่าเป็นเต้าเผาถ่านครับผม
เป็นเตาเผาถ่าน
อ่า ครับ
เผาเพื่อเอาอีหยังมันครับตัวนี้เผาเอาถ่านซื่อๆบ่ครับ
บ่แม่นครับอ่าก็มีถังถ่านแล้วก็น้ำส้มควันไม้ครับผม
โอ้น้ำส้มควันไม้เนาะ
ครับผม
พี่น้องก็อาจจะเคยเห็น นะครับในคลิปของน้องตองเอ๊ะนามสกุลคุณคุณนามสกุลคล้ายๆครับน้องตองเลยนี่เป็นอีหยังกันครับ
แม่น เป็นญาติกันครับผม
เป็นญาติกันเอาบอกพี่น้องเขาแน่ว่าน้ำส้มควันไม้มีประโยชน์หยังครับน้องเอครับ
ครับ อ่ามีประโยชน์หลายอย่างอยู่ครับก็สิมี ไหลแมลงไหลหนอนไหลเพลี้ย แล้วก็เป็นตัวเร่งให้พืชแตกเร็วนะครับ ใส่สำหรับพวก การเกษตรพวกนี้ครับผมแล้วก็ใส่ใส่ดับกลิ่นก็ได้ครับผม
เฮ็ดไว้นี่เฮ็ดไว้ใส่ในสวนแม่นบ่ครับ
แม่นครับผมแล้วก็มีเอาไปขายนำครับแล้วก็ ส่วนมากก็สิส่งให้อ้ายต้องเราเอาไปกองไปหยังแล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะครับผม
เอาน้องเอเตาหนึ่งเตาหนึ่งเนี่ยได้หลายปานไหนครับได้น้ำส้มควันไม้หลายปานไหนครับ
ก็เต้าหนึ่งก็มีประมาณเจ็ดสิบลิตรขึ้นครับผม
ถังหนึ่งนี่จักลิตรครับ
อ่าถังนี้ยี่สิบห้าลิตรครับ
ถังยี่สิบห้าลิตร
ครับผม
อ๋อพ่อใส่ถังเสร็จแล้วเขาก็มาบรรจุเป็นขวดจังสี่แม่นบ่ครับน้องเอ
แม่นครับ
โอ้ขวดหนึ่งนี่ขายจักบาทครับ
ขวดละเก้าสิบบาทครับผม
ขวดละเก้าสิบบาท
ครับขวดหนึ่งก็ประมาณหนึ่งลิตรครับ
เอาไปใส่จนคุ้มเลยเนาะ
คุ้มเลยครับผม
โอ้ถ้าพี่น้องของเขาอยากได้นะครับน้องเอเฮ็ดจังไหนครับ
ครับก็สนใจติดต่อไปในเพจสามขอการเกษตรก็ได้ครับ
สามขอการเกษตรหรือว่าเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรเป็นเบอร์ผมก็ได้ครับศูนย์ เก้า แปด หก สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หกครับ
พ่อครับคือได้ลูกไส้เก่งแต่เนาะสุดยอดเลยครับ
ครับ <laughs> ครับ
บัดนี้พ่อครับถ้ามีพี่น้องของเฮาเนี่ยอยากเข้ามาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ยพ่อยินดีบ่ครับ
ครับยินดีตลอดครับเข้ามาได้ทุกเวลาครับผมจะอยู่ไล่ตลอดครับมีโอกาสกะแวะเข้ามาได้ครับยินดีครับปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ครับยินดีครับ
บริษัทผมขอช่องทางการติดต่อให้พี่น้องเฮานะครับ
ติดต่อกับทาง Facebook ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด แปด ห้า ศูนย์ ครับ
ครับแล้ว Facebook ซื้อมาหยังครับ
สุริวรรณ ศิลป์ประสิทธิ์ครับ
เขาบ้าทักทายมาแอดมูแอดหยังได้เนาะครับเนาะ
ครับได้ได้ครับได้ยินดีเสมอครับยินดีครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลายๆครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ